สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไปช้อปปิ้งที่อัมคาโปนะครับ คือห้างประจำเมืองมาดริดนะครับ เป็นห้างคล้ายๆโลตัสหรือว่าแมคโครบ้านเรานี่ครับ มาดูกันว่าผมได้อะไรมาบ้าง กับเงิน 70 ยูโรนะครับ มาดูกันเลย ลากมาครับ สเปนนะครับ ใครมาอยู่สเปนอาหารทะเลนี่ก็สำคัญนะครับชิ้นแรกก็ที่จะรีวิวก็คือแซลมอนนะครับผม แซลมอนที่ ปลาหมึกอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของสเปนเหมือนกันนะครับ เป็นปลาหมึกยักษ์นะครับผม ก็ทำสำเร็จรูปมาแล้วก็คือ นะครับดูในรูปนี้นะครับ ก็จะหั่นนะครับ หั่นใส่เขียงไม้จานภาชนะใช้ คล้ายๆเขียงไม้อย่างนี้นะครับผม วิธีกินก็อุ่นเอาแล้วก็โรยปาปริก้านะครับ ปาปริก้าแล้วก็ ใส่น้ำมัน มะกอกนิดนึงนะครับ ก็กินได้อร่อยดีครับ ต่อไป เนื้อสัตว์อีกเหมือนกันนะครับผม อันนี้เนื้อกระต่ายนะครับผม คนสเปนนะครับ กินกระต่ายกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็ ราคา 3.44 ยูโรนะครับผม เป็นเนื้อกระต่ายนะครับผม ภาษาสเปนเรียก โกเนโคนะครับ ก็ ผลิตจากไหนเอ่ยแคว้นไหน ปกติกระต่ายนี่เขาก็กินกันนะครับ ไม่มีฟาร์มเลี้ยงก็คืออาจจะไปยิงนะครับ อันนี้น่าจะมาจาก บาเลนเซียนะครับผม กระต่ายนะครับ กระต่าย ผัดกะเพราครับพรุ่งนี้ ต่อไป เนื้อสัตว์อยู่ในหมวดเนื้อสัตว์อยู่นะครับ อันนี้ก็ เนื้อวัวนะครับผม เนื้อวัวก็ ผลิตในสเปนนะครับ เป็นเนื้อแดง อันนี้ก็ พันชาก็ได้นะครับ ที่เขาบอกตรงนี้นะครับ ก็คือพันชาก็คือย่าง ก็ราคา 3.449 ยูโรครับ ดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้าง กับ 70 ยูโร ต่อไปก็ อันนี้ เป็นกุ้ง กุ้ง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 ตัวกินกุ้ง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 ต้มแล้วครับ 4.3 ยูโรนะครับผม เป็นผลิตภัณฑ์จาก ครับผม เป็นผลิตภัณฑ์จาก ทะเลที่ไหนวะเนี่ย เป็นนาเมียนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนของสเปน นะครับ แต่น่าจะเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับผม ครับผม โทษผมนะผม ต่อไปยังหมวดอาหารทะเลอยู่ เป็นกุ้งเหมือนกันนะครับผม ก็ เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย 2.95 ยูโรนะครับผม ถ้าต้มมาแล้วกินได้เลยครับ เดี๋ยวใส่เวฟอุ่น ต่อไป อันนี้ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็น่าไปเลี้ยงนะครับ กุ้งอันนี้ 1.65 ยูโรนะครับผม ก็เป็นกุ้งอีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็นกุ้งหัวโตแข็งๆนะครับ กุ้งเท่าไหร่วะเนี่ย กุ้ง3กล่องแล้ว กุ้งหมดแล้วนะครับ ต่อไป เป็นปลานะครับผม อันนี้ เป็นปลาแบบปลาเค็มนะครับผม ตัวหนังสือมันกลับเดี๋ยวกลับ ให้นะครับ ปลาเค็ม นะครับ อันนี้ประมาณ 1.5 ยูโรนะครับ ต่อไป อันนี้แซลมอนนะครับ ไข่ปลาแซลมอนนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จาก ดูก่อน ซื้อของไม่ค่อยดูต้องมาดูตอนนี้ ของสเปนเหมือนกันนะครับ น่าจะอร่อย เดี๋ยวเอาไว้ทำซูชิหน้าแซลมอน ต่อไปมาเป็นผักและผลไม้มาครับ อันนี้สตรอเบอรี่นะครับผม สตรอเบอรี่นะครับ ช่วงนี้สตรอเบอรี่ออกนะครับ สตรอเบอรี่ก็ทำในสเปนเนี่ยแหละครับ ดูอยู่ว่าทำแถวไหน สเปนทำในสเปนเนี่ยครับ มันไม่บอกว่าทำที่ตรงไหนของสเปนนี่ครับ สตรอเบอรี่จะขายคู่กับ ตัวนี้นะครับ นี่ วิปครีมนะครับ อันนี้วิปครีมก็ประมาณ 1.5 ยูโรนะครับ ขายคู่กัน ต่อไป ยังอยู่ในหมวดผลไม้อยู่ ปึ้งกล้วยนะครับ พาตานัสนะครับ พาตานัสนี่ก็จะมาจากอเมริกาใต้นะครับนำเข้ามานะครับผม นี่ก็ บานาน่านั่นเองนะครับ กล้วยกล้วยกล้วยต่อไปผักครับ ผักสลัด อันนี้ก็ 1.5 ยูโรครับ เป็นผักสลัดที่สามารถ กินจับได้ครับ นี้เป็นแบบรวมนะครับ มี 1 2 3 4 5 4 ชนิดนะครับ ผักสลัด ไป อันนี้ก็ผักสลัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับใช้แทนตำลึงได้เคย พ่อครัวบ้านท่านทูตเคยต้มให้กินนะครับผม ตัวนี้นะครับ ใช้แทนตำลึงได้ครับ 1.5 ยูโรเหมือนกันนะครับผม ใบ ผักตัวนี้นะครับ นี่ครับ คล้ายๆกระหล่ำหรือ ผักน่าจะเอาไปผัดกับน้ำมันหอยได้นะครับ ทำในสเปนปลูกในสเปนเหมือนกันก็ไม่ได้บอก อันนี้ก็ประมาณ1ยูโรกว่าๆนะครับ มียี่ห้อเลย ยี่ห้อไอ้เขียวนะครับ ต่อไปมีอะไรอีกโอ้70 ยูโรนี่ก็ได้เห็ดมานะครับ เห็ดแบบ มีสองแบบในกล่องเดียวนะครับคือหั่นแล้วคือ แบบไม่หั่นก็มีขายแต่ไม่ซื้อมานะครับ อันนี้ก็ทำปลูกในแชมปิยอง แชมปิยองคือคำว่าเห็ดของสเปนนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าปลูกที่ไหนแต่ปลูกในสเปนนะ ตัวนี้ หมดแล้วหนึ่งถุงนะครับ นี่คืออาคัมโปนะครับเนี่ยสัญลักษณ์เป็นรูปนกนะครับห้างนี้ ต่อไป มาถึง อ้าวอาหารทะเลตกไปอย่างหนึ่งนี่หอย เป็นหอยแมลงภู่ในน้ำเค็มนะครับ น่าจะเป็นน้ำเกลือแช่น้ำเกลือมา หอยแมลงภู่ก็เลี้ยงกันเป็นฟาร์มที่ปอนเตเวดาทางเหนือของสเปนนะครับผม นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของปอนเตเวดานะครับก็อุดหนุนหน่อย เผื่อมาทำหอยทอดได้นะครับ เต็มกล่องทีเดียวน่าจะประมาณ3หรือ4 ยูโรนะครับ ต่อไป มีอะไรอีกครับ ต่อไปมาถึงเครื่องดื่มบ้างนะครับ อันนี้ก็คือนมนะครับผม นมยี่ห้อนี้ก็ ผลิตเหมือนแบบว่า มีส่วนผสมของมะกอกกับแอลมอนด์ด้วยนะครับรูปใบมะกอกอยู่นะครับเนี่ย น้ำมันมะกอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ นอกจากมีรสแอลมอนด์แล้วก็จะมีรสถั่วนี่ครับ มีรสถั่วด้วยนี่มีสองอันนะครับ หมดไป ต่อไปก็ บำรุงสมองหน่อยครับ แอตเตเมดนะครับไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าแต่ซื้อมานะครับ บรรจุภัณฑ์ก็5 ขวดครับ แอตเตเมดนะครับ กินน่าจะสมองดีขึ้นน่าจะฉลาดขึ้น ช่วงนี้โง่โง่โง่เงือเงือเงือมึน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 อยู่ ต่อไป ขนมปัง ปังนี่ก็ขนมปังนั่นเองนะครับเป็น ผลิตภัณฑ์ของอังคาโปนะครับที่นี่ก็ทำใหม่สดทุกวันนะครับ ก็เป็น homemade whole wheat ด้วยขนมปัง whole wheat อยู่ได้หลายวันเหมือนกันอันนี้ ถ้าเกิดไม่กินก็เจ๊งเหมือนกันเสียของฟรี อันนี้ 1.59 ยูโรครับผม ต่อไป หมดยังมาถึงโยเกิร์ต โยเกิร์ตที่นี่นะครับน่ากินไหมครับเนี่ยครับ ยี่ห้อนี้ครับเดน ดา ดาโดเน่นะครับ มีหลายรสนะครับอันนี้รส แอปเปิลกับ cinnamon นะ ซื้อมา2แพ็คน่าจะลดราคา2แพ็คนี่ น่าจะเป็น95เซนต์นะครับ นี้รสมะนาวนะครับอร่อยครับ ต่อไป อันนี้กินกับอาหารทะเลครับผม ไวน์ขาวของฟาอุสซิโนนะครับฟาอุสซิโนก็เป็น ไวน์ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นไวน์ที่อยู่ในแคว้นเรียวค่านี่อันนี้ครับ เขาจะเขียนนี่ เรียวค่านะครับคือเป็นแคว้นหนึ่งของสเปนที่มีลุ่มน้ำนะครับ ผลิตไวน์ไม่ว่าจะเป็นไวน์ขาวไวน์แดงหรือว่าวิสกี้บรันดีอะไรก็ วิสกี้บรันดีไม่น่าผลิตนะครับน่าจะผลิตหนักที่ไวน์แดงนะครับ ก็ลุ่มน้ำนี้ก็ทำให้องุ่นได้ผลผลิตดีนะครับ รูปก็น่าจะเป็นคนนี้น่าจะชื่อฟาอุสติโนนะครับหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ฟาอุสติโนนะครับ number 7นะครับผมเป็นไวน์ขาวที่ผมซื้อมา ขวดน่าจะประมาณ3ยูโรนะครับเป็นตัวนี้ครับปี 2015 นะครับ ไวน์ตัวนี้นะครับสมัยเรือจักรีมาอยู่ที่สเปนก็ ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ซื้อกันทั้งเรือนะครับ ทุกคนนะครับ นี่เบอร์7ยิ่งเบอร์น้อยก็จะยิ่งแพงนะครับอย่างเบอร์1นี่จะแพงมาก ฟาอุสติโนนะครับ70 ยูโรได้อะไรมาบ้างก็ได้เยอะอยู่นะครับผม นี่ครับโอ้ นี่ ต่อไป หมดหรือยังหมดหรือยัง อันนี้ตังทอนครับ ให้เป็น100 ยูโรก็พอประมาณนี้ครับ อันดับสุดท้ายที่จะขอรีวิวก็คือ อาหารทางปากแล้วครับต่อไปอาหารทางกายบ้างครับอาหารทางใจ ต้นไม้ครับผม ไม่ได้ซื้อมาแค่ต้นเดียวครับ ดูแล้วสดชื่นขึ้นนะครับโอ้โห นี่ครับ2ต้น ยังไม่พอ3ต้นนะครับผมเยอะเยอะแยะมาก เป็นงานพืชสวนโลกได้เลย3ต้นนี้ก็ต้นละ 3.99 ยูโรครับตก4ยูโร4 4 4 4 36 16ยูโรป่าไปแล้วซื้อต้นไม้16ยูโร นะครับนี่ก็คือ70ยูโรที่สำหรับวันนี้ที่ผมได้มานะครับก็ดูของนะครับ ก็เยอะทีเดียวนะครับกินได้หลายมื้อ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม70ยูโรเราได้อะไรบ้าง แค่นี้นะครับบ๊ายบาย